สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กับช่องแม่ส้มสี ยู เค อีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มีอะไรมานำเสนอเพื่อนๆเอ่ย มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาดูโบสถ์นะคะ หรือว่า Church Church of England บรรยากาศก็จะอึมครึมหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่มีแดดเลยค่ะวันนี้ มีนาฬิกาด้วยนะคะ อยู่ตรงกลางค่ะ เห็นไหมคะ โบสถ์สวยมากค่ะ แต่โบสถ์นี้แม่ส้มยังไม่เคยเข้านะคะ อยู่ห่างจากบ้านแค่ห้านาทีนะคะ แต่ยังไม่เคยเข้าไปเลยค่ะ แต่ดูจากข้างนอกนี่สวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ บอกเลยว่าสวยมากค่ะ ประตูสีแดงเชียวค่ะเพื่อนๆ ประตู ประตูคือใหญ่มากนะคะ แม่ส้มก็จะถ่ายให้ดูรอบๆนะคะ ที่เห็นนั่นก็จะเป็นหลุมฝังศพนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็จะอึมครึมหน่อยนะคะ ไม่มีแดดเลยค่ะ หนาวค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แม่ส้มขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks for watching everyone. Please like, subscribe, comment and share ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อยู่ดีมีแฮงเฮงเฮงทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ